สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาว มื้อนี้สาวปูได้มาสวนเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิมาอัปเดตหมากโมให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่แบบว่าน้าบ่าวเพิ่นมาน้ำหมากโมไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าหน่วยมันใหญ่ส่ำใดเลยเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลย สาวปูหดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันสาวปูบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนหด เพราะว่าฟ้าวหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาแต่เดิกกัน ย้านมันบ่แล้ว เพราะว่าเนาะ ก็เลยแบบเร่งหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง จนบ่าย 2 จั่งได้ขึ้นกินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ความเร่งแท้เร่งว่า กว่าสิได้กินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ส่ำนี้ได้แล้วหน่วย 10 พันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ ไผอยากกินหมากโม มาเด้อ บัดมันสุกพู้นแหละ เพิ่นมาน้ำมื้อนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อวันศุกร์พู้นแหละ ศุกร์หลังตอนอันสาวปูบ่ได้มาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนั้นสาวปูคางานเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีงานผูกแขนแล้วกะไปขอน้องไผ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือไฮ่ที่หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งความใหญ่ของไฮ่ที่หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไฮ่นี้สิตกอยู่ประมาณ 500-600 คุ้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง หดนี่ก็เพื่อสิแล้วเนาะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงเติบ สาม เนาะพ่อแม่พี่น้อง โชคดีอย่างหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องที่บ่ได้ฮองหมากโมเนาะ เพราะว่าบ่มีแมงไม้เจาะเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ถือว่าความโชคดีเป็นอีกแบบหนึ่งเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ไปฮองโมนี่ ป๊าโธ่ เพื่อสิแล้วนี่ก็บ่แม่นของง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้อง สายยางก็ยังบ่ทันกู้เนาะพ่อแม่พี่น้อง หดแล้วแล้วก็ขึ้นกินข้าวแล้ว ยังจนบ่มีแฮงหดหมากโมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยอดหดให้มันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดแดดมื้อนี้กะ มื้อเช้านี่อากาศก็ดีเด้พ่อแม่พี่น้อง สีเย็นๆ นี่เนาะ สายยางก็ยังแช่น้ำอยู่ น้ำก็ยังบ่ทันบก จักหน่อยจั่งสิลงกู้เนาะ แล้วก็กินข้าวแล้วหว่างใดนี่ เป่งน้ำลงนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ขูดละคุมหั้นแหละ คิวหดเนาะ เพื่อสิแล้ว คนหดมื้อนี้ก็บ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นมื้อพักโรงเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเพิ่นก็เลยเข้าโรงเรียนก็เลยบ่หลายคนหั้นแหละ ก็เพื่อสิแล้ว ทางนั้นสิเป็นหมากอึหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งกันเลยว่าหมากอึใหญ่ส่ำใดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่แบบว่าผสมพันธุ์ดอกหมากอึเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางนั้นก็สิเป็นเถียงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางนั้นก็สิเป็นตูบนอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง นอนเฝ้า สิพาลงมาเบิ่งหมากอึเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง หน่วยกำลังงามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ ใผอยากซื้อมาซื้อโลดเด้อ อยู่สวนนี่ หรือว่าสั่งได้ สาวปูสิเอาไปให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ มื้อเช้านี้กะป้าเพิ่นมาเก็บเอาดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ดอกอึหั้นแหละ น้ำก็ยังบ่ทันบกอยู่เลย งาม มันหมากอึหั้นมีสองไฮ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไฮ่นั่นกับไฮ่นี่เนาะ นี่แหละ ฮั้วทางนี้ก็สิเฮ็ดบ่ดีปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางนี้แบ้บ่หลายเนาะ คันเป็นนาสาวปูนี่ โอ้ย ส่ำนี้ฮะ งัวควายนี่บุเข้ามาเลยเนี่ย ทางนี้เฮ็ดฮั้วง่ายอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือหนองสระเนาะพ่อแม่พี่น้อง หนองสระกะใกล้สิบกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้หม่าหมากโมได้เทื่อเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้าบ่าวเพิ่นย้านมันบก ก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นสิหม่าเทื่อเดียว ปกติหม่าหมากโมสองสามเทื่อหมากโมมันจั่งใหญ่ไวเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เพิ่นหม่าเทื่อเดียวเนาะ เพิ่นย้านน้ำมันบกหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดแฮงอีหลีมื้อนี้ฮะ บัดนี้สาวปูก็สิได้เก็บฟางหมากอึเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ เก็บจั่งซี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาไปสุบกินก็แซ่บ หรือว่าลวกกินกับแจ่วก็แซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดตอน 2-3 โมงนี่แฮงขนาด ดอกจั่งซี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาไปกินได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังทันได้บ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ส่ำนี้เนาะ เก็บเอาจั่งซี้ อ้าว ขู่กันงอน นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ก็ได้ใส่ขู่กันเลยเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ดอกมันเป็นจั่งซี้ เอาไปซุปกินแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกก็หล่นออกเลย มาฮอดนี้คลิปสาวปูก็ได้หยุดไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปู หากคลิปสาวปูผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่สบายดีพ่อแม่พี่น้อง